เลขไมล์อยู่ที่ 19,000 โล ฟังไม่ผิดค่ะคุณพี่ขาโอ้โหไมล์น้อยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ Toyota Fortuner 2.4 Legender ขับ 2 ปี 2021 รถมือเดียวประวัติศูนย์เลยคุณพี่ขาสีขาวมุกหลังคาดำตัว Black Top เลยนะคะคุณพี่ขารอยบุบรักยิ้มก็ไม่มีสภาพสวยปิ๊งเลย ใครที่กำลังตามหาสเปคนี้อยู่นะคะคุณพี่ต้องไปดูคลิปเต็มให้จบเลยนะคะและคันนี้ยังว่างยังไม่ติดจองนะหนูรีบมาอัปเดตให้เลยนะคะคุณพี่ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอกับน้องกลางเต็นท์เพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่ 1 ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ แล้ววันนี้นะคะมาอัปเดตนะคะ ตัว rare item เลย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 19,000 โลสำหรับเจ้าตัว Toyota Fortuner 2.4 Legender ขับ 2 ปี 2021 นะคะ สีขาวมุกหลังคาดำ สภาพสวยปิ๊งเลยนะคะ คันนี้ยังไม่ติดจองนะคะพี่ยังว่างอยู่นะ ใครที่สนใจและกำลังตามหาสเปคนี้อยู่รีบมาจัดได้เลย ราคาคันนี้เสนอขายอยู่ที่ 1,250,000 บาทค่ะคุณพี่ค่ะ มาจัดกันได้เลยนะคุณพี่ใครที่แบบว่าชอบแบบว่ารถดีไซน์เท่ๆ ออปชั่นครบนะคะคุณพี่สวยมาก เดี๋ยวพาไปชมเลย ป้ายทะเบียนทุกคันนะ ออกกับเพชรยนต์จะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะคุณพี่ค่ะ ตัวนี้นะคะไฟด้านหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ไฟ daytime มีมาให้ ไฟตัดหมอกมีมาให้ครบ เซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดกล้อง 360 องศารอบคัน รับประกันโครงสร้างตัวรถค่ะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีมาแน่นอน เล่มทะเบียนไม่มีชำรุดสูญหายนะคะ ลงในสัญญาซื้อขายด้วย ตรวจเจอนะ รับซื้อคืนเต็มจำนวน คืนเงินให้เต็มจำนวนด้วยนะคะ กล้าการันตีรถของเราคัดเกรด A มาให้ทุกคันเลยนะคะ ตัวนี้นะคะคุณพี่คะล้อแม็กลายสวยๆเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณพี่สี two-tone นะ ตัวยางนะคะ คุณพี่คะเป็นปี 2021 เนาะคันนี้เดี๋ยวเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ คุณพี่ และดูโช้คด้านในโช้คเดิมแท้จากโรงงานนะคะ คุณพี่จุด mark QC จากโรงงานยังอยู่ ใต้ท้องรถไม่มีสนิมนะ เห็นไหมนี่ไม่ใช่รถน้ำท่วมนะจ๊ะ เห็นไหมคะ ซุ้มลงซุ้มล้อเนี่ยใหม่กริบเลยนะคะตำแหน่งตัวน็อตอยู่ตรงตามตำแหน่งทุกตัวค่ะคุณพี่และดูสภาพของสีนะคะ นี่ด้านข้างมองจากแสงเลยนะคะ สีสม่ำเสมอเท่ากันนะคะ ไม่มีการทำสีมาแน่นอน หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟปรับพับไฟฟ้านะคะ มาพร้อมไฟเลี้ยวลิ้นเหลวไปหมดแล้วพูดไม่รู้เรื่องแล้วนะอ่ะตัวนี้นะคะคุณพี่นี่สติกเกอร์ยังอยู่เลย คิ้วกันศาสตร์มีมาให้ทั้ง 4 บานเลยนะคะ เดี๋ยวเต้นให้ดูโครงสร้างรอบๆคันเลยนะคุณพี่นะ นี่เปิดให้ดูด้านในแผงประตูด้านข้าง ดีไซน์สวยมากเลย เป็นสีดำตัดกับสีแดงตกแต่งแสงไฟ ambient light แสงสีขาวด้วยนะในห้องโดยสารนะ และดูตรงนี้นะเหลี่ยมสารตัวน็อตคมกริบทุกตัวไม่มีรอยแกะไขนะคะ คุณพี่นี่น็อตด้านในนะ มองเห็นกันหรือเปล่าอ่ะเปิดเลนวายให้นะคะ คุณพี่คะบานพับประตูอันเดิมเลยนะคะคุณพี่ตัวสีเนี่ยเรียบรื่นค่ะ ไม่มีรอยพ่นทำสีมาแน่นอนนะคะสครับเพจของ Legender นี่ของเดิมจากโรงงานนะคะ สวยๆเลยนะคะ ดูทางฝั่งประตูด้านหลังฝั่งซ้ายคุณพี่เห็นไหม นี่หัวน็อตคมๆเลยนี่เห็นไหม สภาพเดิมหมดเลยนะคะสีไม่มีการทำซีลยางนะมีรถปี 2021 ใช้งานได้ตามปกติเลยนะคะแล้วกระจกอ่ะทุกบานนะคะเต้นลืมให้ดูเลยนะคะจะเป็นแบบโค้ดเดิมโตโยต้าหมดนี่ เห็นปะ เป็นโค้ดเดิมนะคะคุณพี่ไม่มีการเปลี่ยนกระจกหรือเปลี่ยนประตูมานะคะคุณพี่คะ นี่ทุกจุดนะถ้าเวลาเขาเปลี่ยนมาเนี่ยมันจะเป็นของเทียบนะเขาไม่ได้แบบว่าให้เป็นสเปคศูนย์มานะอ่ะเต้นให้ดูนะคะคุณพี่ขาฝั่งด้านนี้ค่ะเหลี่ยมสันตัวน็อตนะคะประตูด้านหลังฝั่งซ้ายมือนะคะพี่คมๆแบบนี้เลยตัวสีเรียบรื่นคุณพี่เข้ามาชมรถตัวจริงได้นะจริงๆถ้าอยากได้ รถราคาหลักล้านอ่ะพี่นะโอเคนี่เห็นไหมของ Legender แท้เป็นโครเมียมด้วยนะคะคุณพี่ขา และตัวเนี้ยมันจะมี kick sensor นะเวลาเราแบบ อยากเปิดฝาท้ายใช่ไหม แล้วก็ แบบเตะใต้ท้องรถได้เลยเดี๋ยวลองดูนะไฟด้านท้ายตัวนี้นะคะได้เป็นแบบ LED นะคะไฟเลี้ยวแบบ sequential แล้วโลโก้ของ Legender มีมาให้เซ็นเซอร์ถอยหลังฝังลึกติดกับกันชนด้านหลังนะคะทั้งหมด 5 จุดด้วยกันสปอยเลอร์ด้านหลังพร้อมไฟเบรกดวงที่ 3 เสารับสัญญาณครีบฉลาม shark fin มีมาให้เลยนะคะเวลาเราจะ kick sensor เราต้องกดนี้ ให้รถมันล็อกก่อนนะคะแล้วก็ ติดไปมันจะมี เสียงตืด เอ๊ะแต่ยังไม่ได้ตั้งค่าแน่เลย ได้ยินเสียงสัญญาณก่อนนะคะแล้วก็เขาจะเริ่มทำงานเราก็ต้องถอยห่างจากตัวรถด้วยนะเพื่อจะให้ตัวประตูเปิดนะโอเคสวยมากๆนะคะคุณพี่และตัวนี้นะคะเต้นให้ดูโครงสร้างทางด้านท้ายตัวช่องรางน้ำฝนต่างๆนะคุณพี่นะไม่มีรอยทำสีเลยนะคะเรียบรื่นสม่ำเสมอเท่ากันเลยไฟแท้ไฟเดิมจากโรงงานไม่มีการเปลี่ยนไฟด้านท้ายมาแน่นอนนี่ดูจากตัวสีไม่มีรอยทำนะเห็นไหมคะเชื่อมต่อกันเลยนะคะตัวโช้คด้านในนะคะตรงนี้นะคะหัวน็อตคมๆเลยฝาท้ายไม่มีการเปลี่ยนมานะคะคุณพี่สภาพเดิมสีเดิมไม่มีรอยถลอกเลยนะถาดท้ายของ Fortuner มีมาให้นะคะพี่และเบาะด้านหลังก็จะเป็นแบบปรับพับแขวนนะคะคุณพี่ค่ะและภายในดูสิกว้างขวางสะดวกสบายขนของได้เยอะนะแล้วก็จุคนได้7ที่นั่งนี่เห็นไหม สวยมากหลังคารอยเจอไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีเลยค่ะคุณพี่และอันนี้มาทำเหมือนเดิม มันจะมีตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างนะคะพอดังเสียงตี๊ดแล้วเราก็ถอยหลังออกมานะคะ นี่ โอ้โห ครบเลย มีไว้ทำไมมีไว้เพื่อหล่อนะจ๊ะ <laughs> มีไว้เพื่อหล่อนะคะมาดูในส่วนของฝั่งทางด้านคนขับทางด้านนี้นะคะพี่รอยบุบลักยิ้มไม่มีจริงๆนะคะพี่สีสม่ำเสมอเท่ากันเลยนะคะยางอะไหล่ก็มีมาให้นะคะคุณพี่ครบๆเลยนะนี่เปิดให้ดูโครงสร้างทางประตูด้านหลังฝั่งขวานะคะคุณพี่ขากระจกทุกบานจะเป็น part เดิมโค้ดเดิมโตโยต้านะ เห็นไหมเอ่ยนี่ น่าจะแบบว่าไม่โฟกัสนะ นี่เห็นไหม โอเค เป็นโตโยต้าหมดเลย แผงประตูด้านข้างตัวนี้ก็จะตกแต่งเป็นแสงไฟ ambient light นะคุณพี่ทั้ง 4 บานเลยนะคะเรียมสันหัวน็อตนะ ทางฝั่งด้านในคมๆแบบนี้เลยค่ะคุณพี่ประตูบานพับเนี่ยอันเดิมเลย และเบาะด้านในดีไซน์สวยมากๆคุณพี่ค่ะได้เป็นเบาะหนังสีดำตัดกับสีแดงนะ เหมือนแบบคล้ายๆตัว TRD ถ้าเป็นปี 2019 20 อะไรพวกเนี้ยยังไม่ได้เป็นตัว Minor Change นะ จะเป็นเบาะโทนนี้นะคุณพี่เบาะใหม่อยู่เลยนะโอ้โห สวยมาก นี่แล้วก็เบาะด้านหลังตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าจิงโจ้ เก็บเอกสารที่แขวนถุงแกงมีมาให้ที่ชาร์จแบตตัวเนี้ย เขาจะเป็น Type C หมดเลยนะ แบบชาร์จแบบเนี้ยคุณพี่มันชาร์จเต็มไวมากนะ เนี่ยออกแบบมาได้ดีคุณพี่ไม่เกะกะด้วยนะคะ ที่เสียบปลั๊กไฟบ้านก็มีนะคะนี่ตรงนี้อีกหนึ่งจุดนะคะ คุณพี่คะแล้วดูมิติตัวรถจากทางด้านหน้า คุณพี่ ดีไซน์สปอร์ตสุดๆเลยดูสิ โอ้โห กริบกริบเลยนะคะ หลังคาก็ใหม่กริบเลยนะคะคุณพี่แอร์หลังมีมาให้ ไฟด้านในก็จะเป็นแสงสีขาวนะอันนี้โอเคปิดไฟก่อนนะคะคุณพี่ เดี๋ยวมาดูทางฝั่งด้านข้างนะ ตรงคนขับนะคุณพี่นะ จะสวยขนาดไหน ออปชั่นเยอะอยู่นะ ตัวนี้นะ แผงประตูด้านข้างตัวนี้นะคะคุณพี่ก็ตามเลขไมล์เลยนะ ไม่มีชำรุดนะคะ นุ่มๆอยู่เลยนะคะ กระจกเปิดออโต้ทั้ง 4 บานนะคะ หูกระจกปรับพับไฟฟ้านะ จะปรับเป็นแบบ2 step แบบนี้ ไม่ได้พับออโต้นะ ถ้าพับออโต้อยู่ตรงกลางนะคุณพี่ เราต้องพับเองนะคะ เหลี่ยมสันหัวน็อตนะคะ ทางฝั่งประตูด้านข้างคนขับค่ะคุณพี่เห็นไหมคะ ไม่มีรอยแกะไขรอยคราบสนิมไม่มีรอยทำสีไม่มีนี่ จับดูได้เลยนะ เรียบรื่นนะคะ คุณพี่คะ scuff plate นะคะ ด้านข้างตัวนี้มีมาให้และเบาะด้านในนะคะ ได้เป็นเบาะหนัง bucket seat ปรับพับไฟฟ้านะ คู่หน้าเลยค่ะคุณพี่เบาะตึงๆ ฟูๆ ไม่มีล้มนะคะ แน่นๆ อย่างนี้เลยนะคะ โอ้โห นี่เดี๋ยวขอเลนไว้เห็นปะ ภายในสวยมากดีไซน์สปอร์ตมาก ตัวนี้นะคะคุณพี่ก็จะมีช่องวางแก้วน้ำให้นะ ที่วางแก้วน้ำของโตโยต้าออกแบบมาให้เยอะเลยนะ เข้ามาดูด้านไหน ขออนุญาตสตาร์ทรถนะ เป็นระบบ Engine Push Start นะคะ จะเป็นแบบนี้ ปึ้ม หน้าปัดหน้าจอตัวนี้ได้เป็นแบบดิจิตอลด้วยค่ะ ลูกค้า ปึ้ง ขอดูเลขไมล์ ไมล์ 19,000เอาจริงนะไมล์ 19,000 โลเท่านั้นนะไมล์น้อยมากๆเลยนะคุณพี่คุ้มมากนะพวงมาลัยก็เป็น multifunction ให้แล้วอันนี้ควบคุมเครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนควบคุมตัวหน้าปัดหน้าจอนะการแสดงผลตรงนี้นะคะคุณพี่ แล้วก็มี Cruise Control ให้นะคะ คุณพี่ค่ะก็จะเป็นเหมือนกับการปัดน้ำฝนนะ Paddle Shift ที่พวงมาลัยนะคะ มีมาให้นะคะ ไฟหน้าเปิดปิดออโต้ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้หน้าจอ touch screen เดิมแท้จาก Toyota เลย ปึ้ง เดี๋ยวให้เต้นให้ดูตัวกล้อง 360 องศานะ กล้องชัดมากๆ นี่ ดูจึ้งมากเห็นรอบเห็นทั่วสารทิศเลยนะคะคุณพี่จะชอบมุมมองไหนอะมุมมองแบบตัวรถอย่างนี้ก็ได้นะคะด้านหน้า ด้านข้างเห็นหมด เอาเซ เห็นไหม น่าใช้มากนะคะแล้วตัวนี้นะคะแอร์ได้เป็น L Auto เป็น Dual Air ด้วยสามารถปรับพับแยกส่วนกันได้ไม่ต้องทะเลาะกับคนข้างๆนะจ๊ะใครร้อนใครหนาวก็ปรับกันเอานะแล้วก็ตัวนี้นะคะคุณพี่จะเป็น Wireless Charger ชาร์จแบตโทรศัพท์โดยไม่ต้องเสียบสายนี่เปิดปิดได้จากตรงนี้นี่ไหมคะไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่า นี่ แล้วตรงนี้นะคะคอนโซลตรงกลางจะเป็นลายไม้นะคะจะเป็นโทนสีเข้มหน่อยนะคะคุณพี่ค่ะหัวเกียร์ไม่มีลอกล่อนนะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดด้วยนะคะมีปุ่ม Eco Mode ช่วยในการประหยัดน้ำมันแล้วก็ตัว Power Mode ใช้อัตราการกินน้ำมันแบบเต็มรูปแบบเลยนะคะกล่อง cool box ด้านหน้าตรงนี้ก็มีนี่ จึ๊บ แล้วก็เกะด้านในโอเคคู่มือการใช้งานของตัวรถมีมาให้ครบเลยนะคะแล้วก็ตรงนี้ค่ะลูกค้านี่กระจกมองด้านหลังตัดแสงออโต้กล้องบันทึกหน้ารถเนี่ยคือติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะอันนี้เดิมแท้เลยนะถ้าเป็นกล้องของ Toyota จะเป็นแบบนี้ ปึ้งกล้องชัดนะ เห็นปะ หลังคงหลังคาใหม่กิฟเปิดไฟได้นะจ๊ะ ที่ใส่แว่นนะฮะมีมาให้ฝั่งด้านนี้เหมือนกัน ปึ้ง สว่างจ้าแน่นอนชอบตรงไฟ ambient light นะในห้องโดยสารมันทำให้ดูมิติตัวรถแบบ สปอร์ตอะ สวยนะในส่วนตรงนี้เดี๋ยวกางเต็นท์จะพาไปชมเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์เนี่ยจะใหม่กิ๊บรอบคันไหมไปดูกันเลยจ้า เข้ามาในส่วนของตัวเครื่องยนต์ค่ะคุณพี่เจ้าตัว Legender 2.4 ขับ 2 คันนี้นะพี่สภาพเครื่องยังกริบอยู่เลยเห็นปะฝาครอบเครื่องนะคะพี่ริ้วรอยไม่มีรอยหนูแทะสายไฟก็ไม่มีเลยสักนิดนะคะตามข้อต่อท่อต่างๆจะเป็นจุด mark QC จากโรงงานนะว่าตัวข้อต่อท่อเนี่ยไม่มีรอยแกะรอยไขนะพี่เลขโค้ดเครื่องตรงตามเล่มที่คุณพี่ได้รับแน่นอนนะคะกระเป๋าใส่ของเหลวต่างๆนะคะก็จะเป็นสีขาวขุ่นนะคะคุณพี่กางเต็นท์ก็จะดูแลกันเป็นการเติมให้นะแต่ถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเนี่ยคือเปลี่ยนถ่ายให้นะรอบ 5,000 โลได้เลยนะคะคุณพี่ขานี่สภาพเครื่องรอยสนิมไม่มีเลยสักนิดนะคะคุณพี่นี่สวยๆเลยนะคะคุณพี่และโครงสร้างด้านหน้าฝากระโปรงด้านหน้าหัวน็อตไม่มีรอยแกะไขค่ะคุณพี่เรียบรื่นเลยนะคะซีลยางใช้งานได้ตามปกติไฟด้านหน้าไฟแท้ไฟเดิมจากโรงงานต้องเป็นไทยโคอิโตะนะคะคุณพี่ขาและดูสินี่ไม่มีรอยทำสีเลยนะคะ สภาพยังใหม่เลยฝั่งด้านนี้เหมือนกันเห็นปะโค้ดเดิมไทยโคอิโตะไม่มีการเปลี่ยนนะคะคุณพี่คะแบตเตอรี่นะคะตรวจเช็คค่าแบตให้จากจริงๆออกรถไปนะหนูเปลี่ยนทั้งไส้กรองแอร์เปลี่ยนแบตถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดเช็คของเหลวให้หมดเลยนะคะลูกค้าไม่ต้องห่วงค่ะใช้งานกันได้ยาวๆแน่นอนออกรถไปไม่ผิดหวังใช้งานเลยนะแผ่นเพจนะคะไม่มีชำรุดสูญหายนะคะคุณพี่ยังใหม่อยู่เลยนะคะ และให้ดูโครงสร้างนี้นี่เห็นไหมไม่มีรอยทำสีเลยหัวน็อตทางฝั่งขวามือนะคะคุณพี่นี่ ชัดเจนไหม จุดเม็ดอาร์คการผลิตจากโรงงานนะอยู่เป็นเม็ดกลมๆอยู่เลยนะคะไม่มีรอยเคลื่อนของสีเลยนะคะ ฝากระโปรงด้านหน้าจะเรียบๆนะคะ คุณพี่ถ้าทำสีมามันจะแบบสักๆหน่อยนะ นี่สีสม่ำเสมอเท่ากันหมดเลย แผงกันความร้อนด้านหน้าไม่มีบิดเบี้ยวหรือฉีกขาดเลย สภาพยังเป๊ะอยู่เลยนะคะคุณพี่คะอ่ะสำหรับวันนี้แหละใครที่อยากได้เจ้าตัว Toyota Fortuner Legender 2.4 ขับ 2 คันนี้นะคุณพี่ก็ทักกันเข้ามาได้นะคะคุณพี่คันนี้ขายที่ 1,250,000 บาทเท่านั้นนะคุณพี่ถ้าอยากได้รีบเลยนะน้องยังไม่มีเจ้าของนะคะ ขายดีมากถ้าเอาเข้ามาแล้วนะคะ คุณพี่คะถ้าสนใจรายละเอียดคันนี้เพิ่มเติมติดต่อหากางเต็นท์ได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลย 0645546469 โทรก็ได้ add ไลน์มาก็ได้ตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะสำหรับวันนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กัน คลิปหน้าจะรีบมาอัปเดตตัว rare item แบบไหนอีกนะรอชมกันได้เลย วันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย